แทบจะไม่มีคนทักเลยค่ะว่าบวมเพราะว่าชั้นตาของเราดูแบบดูธรรมชาติมากทำมาแล้วแบบสวยนะ
อืม
คือดูออกเลยว่าออกมาแล้วจะสวย
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่บวมเลย ชั้นตาไม่ได้หนามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเล่าก่อนนะคะ ว่าก่อนหน้านี้เคยไปปรึกษามาหลายที่แล้ว แล้วก็เขาบอกว่าเคสของเราเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงที่แก้ไขได้ยากแล้วก็ซับซ้อนนะคะ เขาก็เลยไม่รับทำค่ะ เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นเคสหลุด แต่ว่าพอมาที่คลินิกนี้คุณหมอ confirm ชัวร์แน่นอนว่าทำได้ค่ะ จากที่ปรึกษากับคุณหมอนะคะ คุณหมอก็บอกว่าเกิดจากการใช้คอนแทคเลนส์บ่อยด้วยถ่างตาเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เวลาเราใส่คอนแทคเลนส์มันก็เลยทำให้กล้ามเนื้อตาของเราอ่อนแรงค่ะ ไปที่ไหนก็จะมีแต่คนทักว่าได้นอนหรือเปล่าตาปรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ดูแบบนอนน้อยจังอะไรอย่างงี้
ใช่หมอมือเบามากแล้วก็ไม่เจ็บเลยคำให้คำแนะนำดีมากก่อนทำหลังทำวิธีการรักษาวิธีการดูแลดีมากค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าคุณหมอเจ แล้วก็ทีมแพทย์ของ The Art Clinic เนี่ยไว้ใจได้แน่นอนนะคะ เชื่อมั่นเชื่อถือได้แน่นอนค่ะ แล้วก็จะได้ชั้นตาออกมาที่สวยแบบนี้นะคะ ไม่โปะแล้วก็จึ้งมากค่ะ